ขอแพ้ก็ถามหนึ่ง
ถามมา
ผมหล่อไหม
มันต้องถามคำถามนี้อีกเหรอวะ ตั้งแต่พี่เกิดมาอายุ26 ปีอะ พี่ยังไม่เคยเห็นใครหล่อเลย
แล้วผมล่ะ
ยังไม่เคยเห็นใครหล่อเท่า ผมก็ไม่หล่อครับน้อง
ว่ากูหล่อขึ้นไหม
จริงเหรอ
อ่า
มึงก็หล่ออยู่ แต่ก็ ไม่หล่อเท่าหรอกแต่ก็ ไม่หล่อเท่าหรอก คือจังโชคชะตากำลังเล่นกล
ระวังคอยใกล้นกเนี่ยภายนอกกัน
ไม่อยากตอบอ่ะ
น่าตอบ
น่าจะเป็นการทำลายน้อง
ต้องกูแล้วล่ะ ต้องกูขี้ไล่ก็แล้วล่ะครับว่า
ป๊าดกัปตันคือรอเดี๋ยววะ แล้ว ป๊าดกัปตันคือรอเดี๋ยววะ แล้ว